สวัสดีค่ะ มาพบกับเพจ OTOP Today แปดริ้วอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าร้านข้าวมันไก่ผู้ว่านะคะ สูตรผู้ว่าเส้นบางปะกงนะ ถ้าสมมุติว่าออกมาจากวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึงเลยนะคะ ยังไงก็ฝากร้านข้าวมันไก่บ้านด้วยนะคะ แต่มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เรากำลังจะนำเสนอวันนี้ก็คืออขนมแม่ฉายนะคะ แม่จันฉาย ซึ่งเป็นผู้ประกอบการโอท็อปของจังหวัดฉะเชิงเทราเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็คุณแม่มาทำขนมสดๆเลยทางที่หน้าร้านข้าวมันไก่บ้านนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับใครที่ใกล้ๆเนาะจะแวะเข้ามาก็คือแวะมาได้เลยตรงร้านข้าวมันไก่สูตรผู้ว่าเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาลสองนะคะ ฝั่งกับไทยวัสดุในโซนของแปดริ้วเนี่ยจะรู้จักกันดีถ้าไงก็ลองแวะกันมาดูนะคะ เรามาเจอกับคุณแม่จันฉายกันเลยนะคะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแม่เอาขนมอะไรมานำเสนอบ้างคะ
มีข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ กับ สาคูไส้หมูค่ะ
ค่ะ แม่ทำสดๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทำข้าวเกรียบปากหม้อสดๆเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
ไหนนะแม่ทำให้หนูดูหน่อยโหแป้งน่าทานมากเลยแม่ อันนี้มาขายตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงจ๊ะ
มาถึงนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงอะจ้ะขายถึงสองโมงเย็นนะคะ
ขายถึงสองโมงเย็นนะคะ ถ้าสมมติว่าใครผ่านมาแถวนี้ อย่าลืมแวะมาที่ขนมแม่จันฉายนะคะ ก็จะมีปากหม้ออ่าสาคูไส้หมู
ค่ะ ขนมถ้วย
ค่ะแล้วก็ขนมถ้วย ขนมอันนี้นะคะ
ขนมถ้วย
นี่น่าทานมากน่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้แม่ก็เป็นผู้ประกอบการโอท็อปของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย
ใช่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  เป็นผู้ประกอบการของจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ่า ล่าสุดที่ได้มาคือสามดาว OTOP สามดาว แล้วก็ OTOP สี่ดาวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูคุณแม่ทำขนมต่อ สำหรับคนที่อยาก F ตอนนี้นะคะ ก็เข้ามา F สดๆกันได้เลย ราคาอันนี้คุณแม่กล่องละ
ยี่สิบบาทจ้ะ
กล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
มียี่สิบยี่ห้า
คือ ยี่สิบยี่สิบห้าบาทนะคะ
ยี่ห้า
ไม่น่าทานก็จะมีปนด้วยสาคูไส้หมูกับ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อก็หนึ่งกล่องก็จะได้สองชิ้นเลย ก็จะมีไม้จิ้มมีพริกสด แล้วก็มีผักสดนะคะ ว้าว น่าทานมาก ถ้ายังไงฝาก
เชิญแวะมานะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ
ค่ะ
ข้าวมันไก่เราก็ตั้งมานานแล้วนะคะ ยี่สิบสามสิบปีแล้วนะคะ
โอ
ร้านข้าวมัน้ไก่เราอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะคะ
ค่ะร้านข้าวมันไก่นี้ชื่อดังมากเลยนะ กันแวะกินบ่อยมากเลย
ใช่ อ่า
อร่อย
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้ายังไงอย่าลืมแวะเข้ามานะคะสำหรับผู้ที่อยู่ละแวกนี้นะ แวะเข้ามาได้นะคะ ที่ขนมแม่จันฉายหน้าร้านข้าวมันไก่สูตรสูตรผู้ว่านะคะรสเด็ดเลย ยังไงฝากเพจฝากเพจ OTOP Today แปดริ้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ข้าวมันไก่บ้านนะคะ ไม่ใช่ข้าวมันธรรมดา